สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญ เรื่อง Dual นำแสดงโดยคาเรน กิลแลน แอรอน พอล และบิลล่าโคอาเล่ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่โรเบิร์ตกำลังเครียดเพราะอยู่ในการแข่งขัน และพอกรรมการให้สัญญาณแรก เขาก็เดินไปเลือกอาวุธที่วางไว้บนโต๊ะ สักพักกรรมการก็ให้สัญญาณอีกครั้ง แล้วผ้าที่กั้นไว้กลางสนามก็ถูกปลด พร้อมๆกับมีลูกดอกยิงมาที่เขาดาโรเบิร์ตเขาเดินถอยจนหงายหลังไปพร้อมกับโต๊ะ จากนั้นก็หลอกล่อให้อีกฝ่ายยิงหน้าไม้มาเพื่อกะเวลา และพอได้จังหวะก็วิ่งไปหาหมอนั่น และใช้มีดในมือกระหน่ำแทงอีกฝ่ายจนตายเมื่อรู้ผล กรรมการก็เข้ามาแสดงความยินดี แล้วก็ได้เห็นว่าชายที่ตายไปนั้นหน้าตาเหมือนกับโรเบิร์ตไม่ผิดเพี้ยน จากนั้นกรรมการก็ถามจนรู้เขาคือตัวแทน พร้อมกับประกาศว่าตัวแทนเป็นผู้ชนะ และตอนนี้เขาได้กลายเป็นโรเบิร์ตตัวจริงแล้ว แล้วภาพก็ตัดมาที่ซาร่า เมื่อซื้อของกินเสร็จแม่ก็โทรมา แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย แล้วพอกลับมาถึงบ้านก็รู้สึกเบื่อเบื่อจนปีเตอร์หรือแฟนวิดีโอคอลมาคุย เธอจึงแกล้งทำเป็นมีความสุข แต่สักพักก็เบื่อที่จะคุยเลยแกล้งง่วง พร้อมกับตัดสายทิ้ง ต่อมาขณะซาร่าคุยกับแม่ เธอก็หยิบอาหารเข้าปากไม่หยุดทำให้แม่รู้สึกว่าเธอไม่อยากจะคุยด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธ แล้วก็อ้างว่าต้องไปทำงานทว่าแม่ก็รู้ทัน จึงถามตอนนี้มีความสุขไหม แล้วทำไมไม่รับสายแม่ หรือมาหาแม่เลย ไม่รักแม่แล้วเหรอทำให้เธออึ้งจนพูดอะไรไม่ออก สักพักเลยหยิบเหรียญที่สะสมไว้ขึ้นมากินไม่หยุด ก่อนจะสำลักเหรียญออกมาด้านซาร่า เธอสะดุ้งตื่น แล้วก็พบคราบเลือดติดอยู่ที่หมอนเต็มไปหมด จึงไปหาหมอ แล้วพอพยาบาลเห็นเธออ้วกเป็นเลือด ก็รีบพาไปพบหมอทันที หลังตรวจเสร็จ หมอก็แนะนำให้เธอบอกแม่ แล้วกลับบ้านไปพักผ่อน เพื่อรอผลตรวจที่แน่ชัดอีกที พร้อมสั่งห้ามดื่มเหล้าเด็ดขาด แต่เธอก็บอกตัวเองสบายดี แล้วก็ดื่มเหล้าโดยไม่เชื่อฟังที่หมอห้าม หลังซาร่าไปออกกำลังกายมา ก็โทรคุยกับปีเตอร์ เพื่อบอกตัวเองสบายดี และรู้สึกดีแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน ดังนั้นคงเป็นแค่หวัด อีกอย่างข้อมูลทางออนไลน์ก็ชี้ชัดไปทางนั้น แล้วก็สังเกตเห็นปีเตอร์ทำหน้าเครียด จึงเค้นถามจนรู้ว่า หมอโทรไปหาปีเตอร์ โดยบอกเธอเป็นโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษา และกำลังจะตาย นั่นเลยทำให้ซาร่าอึ้งไป เมื่อซาร่ามาหาหมออีกครั้ง ก็บอกเธอมีปัญหาที่ช่องท้อง แล้วซาร่าก็ถามถึงโอกาสรอดชีวิต ซึ่งหมอก็บอกว่าเป็นศูนย์ มีโอกาสตาย 98% ส่วน 2% ที่เหลือเป็นค่า error ในการตรวจ จากนั้นหมอก็แนะนำโปรแกรมโคลนตัวเองกับเธอ เพื่อคนที่รักเราจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมาก หากเราจากไป ซาร่าเลยขอใบปลิวไปอ่าน และจะกลับไปคิดดูอีกที หลังซาร่าได้อ่านใบปลิวก็ไปเปิดดูเพจจนรู้เมื่อโคลนออกมาแล้วเราต้องเป็นคนสอนโคลนให้เรียนรู้นิสัยหรือพฤติกรรมต่างๆของตัวเราเองและยิ่งสอนได้มากเท่าไรโคลนก็จะยิ่งเหมือนเรามากขึ้นเท่านั้น ด้านซาร่าในที่สุดเธอก็ตัดสินใจทำโคลนซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อธิบายเธอไปอย่างดีรวมถึงเรื่องผ่อนจ่ายได้โดยโคลนจะเป็นคนรับช่วงต่อแต่เธอก็ติดปัญหาตรงที่กลัวเข็มเจ้าหน้าที่เลยบอกแค่บ้วนน้ำลายมาก็พอ หลังซาร่ารออยู่พักใหญ่เจ้าหน้าที่ก็พาร่างโคลนมาหาเธอซึ่งโคลนก็พร้อมจะเรียนรู้แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแจ้ง2เรื่องคือ 1. โคลนจะใช้ชื่อซาร่าตัวแทนจนกว่าตัวจริงจะตายและ 2. กระบวนการโคลนมีปัญหานิดหน่อยจึงทำให้สีลูกตาซาร่าตัวแทนเป็นสีฟ้าซึ่งซาร่าก็ไม่ได้กังวลอะไรทำให้เจ้าหน้าที่ดีใจเลยมอบส่วนลด 5% ให้ครับขณะซาร่าขับรถกลับบ้านกับซาร่าตัวแทนตัวแทนก็ถามถึงสิ่งที่เธอชอบหรือไม่ชอบจนรู้เธอไม่ชอบอาหารฝรั่งเศสกับเพลงคันทรีและพอกลับมาถึงบ้านซาร่าก็พาตัวแทนไปเรียนรู้สิ่งต่างๆรวมถึงเรื่องที่เธอยังไม่ได้บอกแม่ว่าป่วยด้วย10 เดือนต่อมาตอนนี้ซาร่าตัวแทนทำหน้าที่แทนซาร่าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนรวมไปถึงตอบสนองความต้องการของปีเตอร์ในฐานะแฟนด้วยทำให้ซาร่ารู้สึกไม่ค่อยดีและยิ่งได้รู้ตัวแทนจะออกไปทานอาหารฝรั่งเศสกับปีเตอร์ก็แปลกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อซาร่าไปหาหมอก็สอบถามถึงวันตายที่แน่ชัดทำให้หมออึกอักเพราะผลตรวจครั้งล่าสุดเธอปกติดีทำให้เธอตกใจซึ่งหมอก็ตกใจเช่นกันจากนั้นก็แนะนำให้เธอไปที่บริษัทโคลนนิ่งเพื่อแจ้งยกเลิกด้านซาร่าเธอขับรถมาหาแม่เพื่อจะบอกเรื่องที่ไปโคลนนิ่งมาแต่กลับพบปีเตอร์และซาร่าตัวแทนอยู่ที่นี่ทำให้เธอประหลาดใจจนรู้ตัวแทนแอบติดต่อกับแม่มานานแล้วซาร่าจึงโมโหมากตัวแทนเลยแก้ตัวว่าไม่อยากเห็นแม่เศร้าและแม่ก็เป็นห่วงซาร่าด้วยก็เลยโทรคุยกันส่วนแม่ก็งุนงงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นซาร่าเลยอธิบายเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังส่วนที่มาในวันนี้ก็เพื่อจะมาบอกว่าเธอหายแล้วและกำลังจะไปทำเรื่องยกเลิกตัวแทนพร้อมตะโกนด่าหล่อน ปีเตอร์เห็นท่าไม่ดีก็เลยพาซาร่าออกไปคุยนอกบ้านเมื่อปีเตอร์ได้คุยกับซาร่าเขาก็ไม่ยอมให้เธอยกเลิกตัวแทนเพราะเขารักหล่อนเนื่องจากหล่อนดีกว่าซาร่าทุกอย่างและถึงจะเลิกกับหล่อนไปเขาก็ไม่มีวันกลับไปรักเธอทำให้เธอเสียใจจึงแซะเขาเขาเลยบอกให้เธอไปบำบัดซะก่อนจะเดินเข้าบ้านส่วนซาร่าพอคิดได้ว่านี่คือบ้านแม่ก็จะเข้าบ้านแต่ปีเตอร์ก็ล็อกประตูเธอเลยจะไปเข้าทางอื่นทว่าแม่ก็มาช่วยปีเตอร์อีกแรงนั่นเลยทำให้ซาร่าโมโหมากต่อมาซาร่าก็ได้รับโทรศัพท์โดยปลายสายอ้างว่าเป็นทนายของซาร่าตัวแทนและตัวแทนได้ยื่นคำร้องขอมีชีวิตอยู่ต่อซาร่าจึงไปปรึกษากับทนายจนรู้เธอต้องย้ายออกจากบ้านปีเตอร์ภายใน2วันต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูตัวแทนและจะต้องทำการดวลกันจนตายในอีก1 ปีข้างหน้าเพื่อจะตัดสินว่าใครควรอยู่ ทำให้ซาร่างุนงงเพราะคิดว่าตัวแทนจะถูกยกเลิกทนายจึงเอาว่าเป็นเคสที่เกิดขึ้นไม่บ่อยเนื่องจากตัวแทนได้อยู่บนโลกใบนี้มานานพอพร้อมกับแนะนำให้เธอไปเรียนต่อสู้ครับดาซาร่าสุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียนต่อสู้กับครูฝึกชื่อว่าเทรนและพอเขารู้ว่าเธอมีความตั้งใจจริงก็ยอมสอนเธอโดยเริ่มต้นจากการทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง หลังซาร่าฝึกฝนร่างกายอยู่นานเทรนก็ฝึกขั้นต่อไปโดยให้หนังสยองขวัญเธอไปดูเพื่อให้เธอเคยชินกับเลือดและฉากน่าสยดสยองทำให้เธอเซ็งมากเพราะหนังมันน่าเบื่อสุดๆขั้นต่อไปเทรนก็สอนเธอโดยเจาะลึกถึงอาวุธ5ชิ้นที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ว่าอาวุธชิ้นไหนมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างพร้อมทั้งบอกจริงๆอาวุธมี6ชิ้นซึ่งชิ้นที่6ก็คือร่างกายมนุษย์ที่ถูกฝึกมาอย่างดีนั่นเองดังนั้นจึงอยากให้เธอเริ่มออกกำลังกายในเวลาว่างซาร่ารู้อย่างนั้นก็เลยไปเข้าคลาสเต้นฮิปฮอปวันต่อมาเทรนก็สอนซาร่าดูรูปแบบการตายต่างๆซึ่งเธอก็ตอบถูกเกือบหมดยกเว้นข้อที่ตายด้วยยาพิษสักพักก็บ่นเรื่องที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินจึงจ่ายค่าจ้างให้เทนล่าช้าซึ่งเทนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่บอกว่าจ่ายค่าจ้างด้วยวิธีอื่นก็ได้ที่เราจะได้ประโยชน์ทั้งคู่หนึ่งอาทิตย์ก่อนการดวลตอนนี้ซาร่าพร้อมแล้วเธอจึงไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อใส่ในวันดวลแต่ขณะเดินมาขึ้นรถก็ดันเผลอทำโทรศัพท์ตกจนหน้าจอแตกเมื่อซาร่ากลับมาถึงห้องทนายก็โทรมาแจ้งว่าการดวลจะเลื่อนออกไป1 เดือนเนื่องจากพายุเข้าทำให้เธอหนักใจเพราะต้องจ่ายค่าดูแลตัวแทนแถมเพิ่งใช้เงินหมดไปกับการซื้อเสื้อผ้าด้วยทนายเลยบอกต้องรีบหาเงินไม่เช่นนั้นศาลอาจทำให้เธอเสียเปรียบเช่นในสู้โดยมัดแขนข้างหนึ่งไว้ด้านซาร่าเธอตัดสินใจมาพบปีเตอร์แล้วเขาก็ขอโทษเธอที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ซึ่งเธอก็เข้าใจดีและที่มาก็เพื่อจะมาบอกว่าเธอไม่ได้เกลียดเขาก็แค่นั้นและจะพยายามฆ่าซาร่าตัวแทนเต็มที่ต่อมาซาร่าก็โทรหาเทรนเพื่อต่อรองขอเรียนต่ออีก1 เดือนแต่ไม่มีเงินเลยจะจ่ายด้วยวิธีอื่นแล้วภาพก็ตัดมาที่เทนกับซาร่ากำลังถอดเสื้อโค้ทจากนั้นก็มาเต้นร่วมกันเนื่องจากเทนอยากเต้นฮิปฮอปมานานแล้วเพียงแต่ไม่กล้าไปสมัครจึงให้ซาร่าสอนเต้นแทนค่าเล่าเรียนสักพักเทนก็จูงสุนัขมา1ตัวโดยจะให้เธอใช้หน้าไม้ยิงปลิดชีพมันแต่เธอก็ทำใจยิงไม่ได้ทว่าพอหันไปเห็นซาร่าตัวแทนที่ด้านนอกเธอก็ยิงใส่ทันทีแล้วก็วิ่งไล่หลอนไปจนเจอหลอนหลบอยู่ในบ้านที่สนามเด็กเล่น เมื่อซาร่าได้คุยกับซาร่าตัวแทนก็ยังคงโกรธที่หล่อนมาแย่งชีวิตของเธอไปแต่หล่อนก็เถียงเพราะหล่อนก็มีชีวิตของตัวเองเช่นกันแต่ซาร่าก็ไม่พอใจอยู่ดีเพราะชีวิตของหล่อนคือการขโมยทุกอย่างในชีวิตของเธอไปต่างหากทำให้ตัวแทนเถียงไม่ออกสักพักก็เล่าเรื่องของตัวเองที่ช่วงนี้เริ่มมีปากเสียงกับปีเตอร์บ่อยขึ้นกับแม่ที่ชอบทำตัวเหมือนเป็นเจ้าชีวิตต้องคอยโทรไปคุยหรือรายงานแทบจะตลอดเวลา ทำให้ซาร่างุนงงว่าจะมาบ่นทำไมเพราะนั่นเป็นชีวิตที่หล่อนต้องการและตอนนี้เธอเองก็กำลังสร้างชีวิตใหม่อยู่พร้อมทั้งสัญญาว่าจะฆ่าหล่อนให้ไวขึ้นและพอตัวแทนเห็นเธอกำลังจะลุกออกไปก็บอกอยากพาซาร่าไปที่แห่งหนึ่งครับด้านซาร่าตัวแทนเธอพาซาร่าไปที่กลุ่มบำบัดซึ่งรวบรวมผู้คนที่ผ่านการดวลกันจนตายมาแล้วทำให้ซาร่าได้เห็นผู้คนที่โศกเศร้าแต่แล้วเธอก็โมโหขึ้นมาเพราะคิดว่าตัวแทนจะใช้สิ่งนี้มาทำให้เธอเห็นใจตัวแทนเลยเถียงว่าต้องการให้เธอเห็นสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นต่างหากจากนั้นหัวหน้ากลุ่มก็ให้ทุกคนเขียนข้อความถึงตัวแทนหรือตัวจริงซึ่งซาร่าก็ยอมเขียนและก็ได้ฟังความเห็นของทุกคนทีละคนทีละคนจนทำให้ความรู้สึกของเธอค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อทั้งคู่ออกมาด้านนอกซาร่าก็คิดว่าจริงๆแล้วทั้งคู่ไม่มีใครผิดหรือถ้าจะมีคนต้องรับผิดชอบก็คือระบบที่ตั้งกฎให้มีการดวลกันถึงตายมีเพียงคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ต่อได้และทำไมถึงอยู่พร้อมกันสองคนไม่ได้ซึ่งซาร่าตัวแทนก็คิดคล้ายๆกันเช้ามืดวันต่อมาซาร่าก็ขับรถมารับซาร่าตัวแทนเพื่อจะไปที่ไหนสักแห่งโดยระหว่างนั่งรถตัวแทนก็ชมซาร่าที่ขับรถเป็นและคิดว่าคงขับง่ายๆเพียงแต่ยังไม่เคยไปเรียนด้านซาร่าเธอพาตัวแทนมายังป่าแห่งหนึ่งจากนั้นทั้งคู่ก็เช็คของตามที่รายการทั้งเป้เสื้อผ้าอาวุธของกินและน้ำและเพื่อจะได้ไม่ต้องหยุดพักระหว่างทางตัวแทนก็นำน้ำมาให้ซาร่ากับตัวเองดื่มซึ่งซาร่าก็ยอมดื่มโดยไม่ทันสังเกตว่าตัวแทนไม่ได้ดื่มน้ำเลยด้วยซ้ำเมื่อทั้งคู่เดินลึกเข้ามาในป่าก็ทำให้รู้ว่าทั้งคู่จะหนีงานด่วนแม้มันจะไม่เคยมีคู่ไหนทำมาก่อนหรือหลังหลบหนีจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ตามไล่ล่าแต่ถึงอย่างนั้นซาร่าก็ไม่กลัวเพราะถ้าพ้นชายแดนไปก็น่าจะปลอดภัยพร้อมทั้งขอบใจซาร่าตัวแทนที่มาคุยกับเธอจนเธอเปลี่ยนความคิดจะฆ่าหล่อนทว่าพอเดินไปคุยไปได้สักพักซาร่าก็หยุดเดินตัวแทนจึงค่อยๆหันกลับมามองเธอแล้วก็เห็นเธอมีเลือดออกมาจากมุมปากตัวแทนเห็นอย่างนั้นเลยทำหน้าสำนึกผิดและถอนหายใจออกมา แล้วภาพก็ตัดมายังสถานที่ที่เจ้าหน้าที่จัดงานด่วนในขณะที่กำลังจะยกเลิกเพราะไม่มีใครมาซาร่าก็ค่อยเดินกระเพกกระเพกเข้ามาโดยบอกมีปัญหาในการขับรถนิดหน่อยจึงมาสายจากนั้นก็โบกมือทักทายแม่กับปีเตอร์อย่างอารมณ์ดีส่วนเจ้าหน้าที่พอรอไปได้สักพักแล้วไม่เห็นซาร่าตัวแทนมาก็ประกาศยกเลิกครับด้านซาร่าเธอถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนและต้องขึ้นศาลเพื่อยืนยันว่าเธอเป็นตัวจริงโดยคนยืนยันก็คือปีเตอร์กับแม่ซึ่งทั้งคู่ก็สาบานว่าซาร่าที่นั่งอยู่ตรงหน้าเป็นซาร่าจริงๆรวมถึงเธอเองก็ยืนยันว่าเป็นซาร่าตัวจริงต่อมาซาร่าก็รู้สึกไม่ค่อยดีเนื่องจากมีรอยย่นกับกระขึ้นบนหน้าปีเตอร์จึงเตือนเพราะผิวของเธอแพ้ง่ายจากนั้นก็บ่นที่เธอเริ่มปล่อยตัวแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงรักเธอแม้จะมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่ทำให้เธอผมงอกและร่วงเร็วกว่าปกติก็ตามทำให้ซาร่าเบื่อที่ถูกบ่นแถมแม่ยังโทรมาจิกไม่เลิกโดยฝากข้อความไว้เรื่องที่แม่สั่งซื้อคอนแทคเลนส์ไว้ให้แล้วรวมถึงบ่นที่เธอไม่ยอมรับสายและสั่งให้เธอโทรกลับมาหาด้วย ก่อนจบขณะซาร่าขับรถไปทำงาน ก็พบรถอยู่ในสภาพยับเยิน เลยทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้ว เธอคือซาร่าตัวแทน โดยทุกคนร่วมกันวางแผนให้ซาร่าตัวจริงตายใจ จากนั้นตัวแทนก็วางยาพิษ และฝังซาร่าไว้ที่ป่า ส่วนซาร่าตัวแทน ตอนนี้เธอเครียดมาก ที่ทุกคนจ้ำจี้จ้ำไชกับเธอ คอยสั่งให้เธอทำนู่นทำนี่ เลยจอดรถร้องไห้ เพราะไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของซาร่าที่เบื่อหน่ายในชีวิต เพราะมีแม่คอยตามจิก กับแฟนที่เริ่มจะเหินห่าง จนวันหนึ่งเธอก็พบว่าตัวเองกำลังจะตาย ก็เลยสร้างโคลนขึ้นมา แต่ต่อมากลับหายดี จึงจะยกเลิกโคลน แต่โคลนก็ไม่ยอม แถมยังมีแม่กับแฟนที่ให้ท้ายโคลนอีก เลยจะต้องจัดการดวลขึ้น ซึ่งผู้ชนะจะได้สิทธิ์มีชีวิตอยู่ต่อ โคลนที่เห็นว่าสู้ไม่ได้แน่ เลยวางแผนทำให้ซาร่าตายใจ และวางยาพิษเธอ แต่ก็มารู้ภายหลังว่าชีวิตของคนหลังจากนั้นไม่ได้มีความสุขเลย ก็เลยรู้สึกเสียใจที่มีชีวิตอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Dual หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.9 คะแนน และได้ 72% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ